สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาดูราคานะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น 1 2บวก3บวกนะครับของ HONDA ACCORD กันนะครับผมก็มีวิธีเช็คราคานะครับสำหรับใครที่แบบว่ามองหาอยู่นะครับว่าเอ๊ะเราจะต่อประกันของเรายังไงนะครับแล้วก็ราคา ปีต่อประกันของเรานะครับราคาเท่าไหร่เนาะเมียนดูวิธีกันเลยนะครับง่ายมากนะครับคลิกไม่กี่คลิกเองเนาะก็ได้ราคาแล้วนะครับอ่ะมาที่นี่นะครับ724นะครับ team.com นะครับ .com นะครับแล้วก็ slash เนาะ724นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็กด enter ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะขึ้นหน้านี้มาเนาะให้เรานะครับทำการเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น รถของเรานะครับจะเป็นรุ่นอะไรนะครับในนี้ส่วนใหญ่จะมีหมดเลยเนาะก็อย่างเช่นผมจะเลือกเป็นของ Honda นะครับนี่ Accord เนาะ Honda มีรุ่นเยอะไม่ค่อยเยอะเนาะ Accord นะครับแบบนี้เนาะปี 2020 นะครับ แล้วก็อย่างแรกนะครับแนะนำให้เลือกเป็นทุกประเภทประกันก่อนเนาะถ้ามีราคาถูกใจนะครับค่อยไปดูรายละเอียดนะครับแต่ว่าเดี๋ยววิดีโอนี้นะผมจะเปิดให้ดูในส่วนของตัวประกันนะครับประกันชั้น1เนาะ2บวกนะครับ3บวกเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวไหนน่าสนใจเนาะมาดูกันประกันชั้น1นะครับแบบนี้ กดไปนะครับ แล้วก็เขาจะแสดงมาหมดเลยนะครับในส่วนของตัวประกัน HONDA ACCORD นะครับมีของบริษัทไหนรับบ้างนะครับอันนี้นะครับเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะไม่ใช่บริษัททั้งหมดที่มีนะครับแล้วก็บริษัททั้งหมดที่รับนะให้เราสามารถดูราคาคร่าวๆได้นะครับเช่นของ HONDA ACCORD นะครับปี 2020 นะครับทุนก็จะอยู่ประมาณ 990,000 นะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็มาดูนะครับเขาจะเรียงตามบริษัทที่ค่อนข้างขายดีนะครับแต่ว่ามีชั้น1อยู่ประเภทหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับในกรณีที่แบบว่าบ้านมีรถหลายคันเนาะหรือว่ามีคันเดียวนั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับก็ขับน้อยเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับทิพยะนะซ่อมอู่นะครับเป็นประกันชั้น1นะครับราคาอยู่แค่ 8,500 เองนะครับคลิกเข้าไปดูเนาะเขาจะมีรายละเอียดแจ้งนะครับว่าเป็นประกันชั้น1เป็นทิพยะนะครับตามไมล์เนาะตรงนี้ก็คือปีหนึ่งขับไม่เกิน 5,000 โลนะครับก็สามารถทำแผนนี้ได้เป็นประกันซ่อมอู่นะครับ ตรงนี้นะครับคุ้มครอง 5,000 กิโลเมตรนะครับต้องถ่ายรูปรถเนาะถ่ายเลขไมล์นะครับแล้วก็ใช้ในรถส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับราคา 8,500 บาทเองเนาะ คุ้มครองก็คือ 990,000 เลยนะครับคุ้มครองเต็มทุนประกันเนาะซ่อมคู่กรณีนะครับ1ล้านเนาะนี่ตรงนี้นะครับใครที่สนใจในส่วนของ ตัว up to mile นะครับ 5,000 กิโลเมตรนะครับก็เป็นราคา 8,500 บาทเนาะ แบบนี้นะครับใครที่ขับน้อยๆเนาะผมว่าตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ประกันชั้น1นะครับอย่าง จะมีซ่อมศูนย์กับซ่อมอู่นะครับในกรณีซ่อมศูนย์เนี่ยผมแนะนำให้ถามศูนย์ของเราก่อนนะครับที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเช็คระยะอะไรพวกนี้นะครับว่า เขาอะรับประกันของบริษัทไหนบ้างนะครับ เพราะว่าแต่ละศูนย์เนี่ยรับประกันบริษัทไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็อีกในกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ปกติเราไม่ได้ซ่อม ไม่ได้เข้าศูนย์อยู่แล้วนะซ่อมอู่นะครับ ก็ลองถามอู่ดูก็ได้นะครับ ว่าเขาเป็นอู่ประกันไหมอู่ของเขาเนี่ยรับประกันของที่ไหนบ้างนะครับ เพราะว่าในบางทีเนี่ยเกิดเหตุเนาะแล้วอยากซ่อมใกล้บ้านนะครับ แต่อู่ใกล้บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับประกันบริษัทที่เรา ทำก็ได้ ก็เลย ถามอู่ก่อนนะครับ ว่าเอ้ยอู่เนี้ยเราโอเคกับเขานะเขารับประกันของบริษัทไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ซื้อบริษัทประกันให้ตรงกับอู่นะครับ เวลาเคลมก็เคลมใกล้บ้านนะครับ ไปดูรถได้ไปอะไรรถได้นะครับ แบบนี้เลยเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้ถูกสุดนะเป็น3บวกชั้น3นะครับ ธรรมดาเนาะชั้น3เนาะตรงนี้จะเป็นซ่อมศูนย์ซ่อมอู่อย่างเดียวนะครับ ซ่อมอู่อย่างเดียวเนาะแล้วก็ซ่อมให้กับคู่กรณีเท่านั้นนะครับรถเราซ่อมเองนะครับ สำหรับ2บวก3บวกนะครับ ผมจะมีรายละเอียดอยู่ข้างใต้วิดีโอนะครับ เป็นลิงก์ไปที่เว็บไซต์นะ ก็จะมีอธิบายอยู่นะครับสำหรับ2บวก3บวก แล้วก็อีกอันนึงก็คือสำคัญมากๆนะครับ เห็น ลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ก็คือในกรณีผ่อนบัตรเครดิตนะครับ เช่นสมมุติว่าเราเลือกนะครับเป็น กรุงเทพนะครับ แบบนี้เนาะ เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ ในกรณีที่มีบัตรนะสมมุติว่าผมลองทำการสั่งซื้อนะครับ แบบนี้เนาะ ชื่อผม A นะครับที่อยู่เดิมนะครับ แล้วก็กดต่อไปเนาะใครที่แบบว่ามีรถหลายคันนะครับ ก็กรอกข้อมูลเว็บนี้ก็ง่ายดีนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ วันคุ้มครองของเรานะครับ เช่นสมมุติว่าเป็นวันที่ 9 นะ กดเลือกไปนะครับ ก็กดต่อไปเนาะ ก็ตรงนี้รับกรมธรรม์ทางอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์ได้เขาจะส่งมาให้ทางเมลทางอะไรพวกนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้เนาะไม่เปลืองที่จัดเก็บไม่ต้องกลัวหายเนาะเพราะว่าเราส่งเข้าเฟซก็ได้นะครับ มันจะอยู่ตลอดเนาะ Messenger นะครับ หรือว่าจะรับทางเอกสารเป็นไฟล์ก็ได้ แบบนี้นะครับ มีค่าจัดส่งเพิ่ม 50 บาทเนาะ ผมก็รับเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็กดไปต่อนะครับ หน้านี้เนี่ยเขาจะให้เราทำการเลือกนะครับ แล้วทำการตรวจสอบนะครับ ว่าเลขที่บัตรประชาชนถูกต้องไหมนะครับ ทะเบียนถูกต้องไหมเลขที่ตัวถังรถยนต์นะครับ มันจะอยู่ในรายการจดทะเบียนนะครับ ก็จะมีตรงนี้อยู่เนาะสำเนาทะเบียนรถจะมีแจ้งอยู่นะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ ความเริ่มคุ้มครองเมื่อไหร่ สามารถคุ้มครองล่วงหน้าได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถคุ้มครองย้อนหลังได้นะครับ ปกติประกันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ ถ้าสมมุติว่าผิดนะครับ เราต้องแก้ไขเนี่ยมีค่าดำเนินการ 50 บาทนะครับ อันนี้เป็นของที่บริษัทประกันเขาเก็บนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผ่อนสูงสุดได้ 10 เดือนนะครับ เป็นของ KTC นะครับนี่ 10 เดือน สบายเลยนะครับ เดือนละ 1,900 หรือจะจ่ายรวดเดียวหมดเลยก็ได้นะครับ ง่ายเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นผ่อน 0% เนาะ ในส่วนของการชำระเงินก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีบัตรเครดิตของ KTC ก็จะดีหน่อยนะครับ ผ่อน 0% ได้ 10 เดือนเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเนาะพอเรามาหน้านี้แล้วเนาะให้เรากด back นะครับแบบนี้ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกแบบประกันหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำเข้าไปดูเนาะก็เป็น2บวกนะครับ แล้วก็เป็นซ่อมห้างนะครับ ซ่อมห้างนะครับ แบบนี้ เขาก็จะมีนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ราคาก็จะค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีเป็นของวิริยะซ่อมห้างนะครับ ราคา 9,500 เองนะครับ ราคาแตกต่างกันเยอะเลยเนาะแล้วก็ทุนประกัน 100,000 นะครับ ก็คือ ซ่อมรถเรานะครับในวงเงิน 100,000 นะแล้วก็ซ่อมคู่กรณีเนี่ยประมาณ 1 ล้านนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น2บวกนะครับ2บวกนี้ก็คือ คุ้มครองรถชนรถเท่านั้นนะครับ เป็นยานพาหนะทางบกนะครับขับไปชนเครื่องบินนี่ไม่คุ้มครองนะครับ พุ่งไปชนเรือไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งอยู่บนถนนติดเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ ไปชนพวกเสาไฟฟ้านะครับ ฟุตบาทอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ ถ้า2บวกเขาไม่คุ้มครองให้เนาะ ก็จะทุนสูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ ของวิริยะประกันภัยเนาะซ่อมห้างนะครับ ราคา 13,000 เองนะครับ นี่ถูกมากนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็ คิดว่าเพื่อนๆนะครับ น่าจะได้เลือกกันได้นะครับ ว่าต้องการของที่ไหนเนาะมีอีกอันนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากได้ราคาประหยัดลงมาหน่อยนะครับ ก็เป็นประกันชั้น3บวกแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า1ก็คือในกรณีเกิดเหตุนะครับเขามีซ่อมรถเราให้ด้วย แต่ว่าต้องเป็นรถชนรถเท่านั้นนะ แบบนี้นะครับ ผมชอบของถูกคุ้มครองดีนะครับ เขาจะโหลดให้เรามานะครับ ว่ามีบริษัทไหนบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เบี้ยประกันเท่าไหร่เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหโหลดนานเลยนะครับ น่าจะมีอยู่หลายที่เนาะ สำหรับประกัน3บวกนะครับ ตรงนี้เนาะก็ จะมีราคานะครับเขาก็จะมีแจ้งไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น3บวกเนี่ยจะไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับ ก็คือซ่อมเขาซ่อมเราเนาะแล้วก็เป็นรถชนรถนะครับ นี่นะครับ ก็คือรับแต่รถญี่ปุ่นนะครับ ใช้งานส่วนบุคคลนะครับ ซ่อม ของเรา 100,000 นะครับ คู่กรณี 600,000 นะครับ แบบนี้เนาะทั้งนี้เนี่ยเวลาที่เขาเรียงมานะครับ ก็จะเรียงจากน้อยไปหาราคาค่อนข้างแพงนะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสังเกตดูนะ จะมีของ Allianz นะครับ ที่เดียวเลยนะครับ ที่จะมี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีให้นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยครับ ของ Allianz ที่เดียวเลยนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าต้องการในส่วนนี้นะครับ ก็ผมแนะนำของ Allianz นะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีแจ้งไว้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ชั้น3เนาะแล้วก็เป็น Accord นะครับ ก็อันนี้ทุน 200,000 นะครับ ต่างจังหวัดอ๋อถ้าเป็นต่างจังหวัดของกรุงเทพทำไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่มีน้ำท่วมเนาะ อันนี้เขาก็จะอธิบายไว้ละเอียดนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ บางอันก็มีแต่ว่าไม่ได้เขียนไว้นะครับ เนี่ยชนกับยานพาหนะทางบกนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เราลองเข้ามาดูได้นะครับ เขาจะมีรายละเอียดไว้ของแต่ละที่ เนื่องจากว่าแต่ละบริษัทนะครับ มีแพ็กเกจเป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็อาจจะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เรามาช็อปได้นะครับ มาเลือกได้เลยเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ คิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นอื่นนะครับ ก็สามารถเช็คได้เนาะ อันนี้เป็นของ HONDA ACCORD นะครับ ที่ผมทำให้ดูเนาะ HONDA ACCORD ปี 2020 นะครับ ก็สามารถมาเช็คราคานะครับ ตามแบบที่ผมทำได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างใต้ของ detail ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ URL เนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ